สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูลำดวนอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ต่อนะคะเกี่ยวกับการบวกเลขนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะครูมีคำสั่งให้ด้วยนะคะจงหาผลบวกนะคะการบวกเลขในแนวนอนนะคะอ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะคะห้าบวกด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่อ่าห้าบวกด้วยห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะได้คำตอบหรือยังลูกอ่ะได้คำตอบแล้วนะห้าบวกด้วยห้าได้เท่ากับสิบสิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่ะเขียนลงไปแล้วนะสิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่าข้อสองสามบวกด้วยสี่สามบวกด้วยสี่นะคะอ่ะสามบวกด้วยสี่อ่ะนับนะคะได้คำตอบหรือยังคะอ่ะได้แล้วนะสามบวกด้วยสี่ได้เท่ากับเจ็ดนะคะอ่ะได้คำตอบแล้วสามบวกด้วยสี่ได้เท่ากับเจ็ดอ่ะต่อไปข้อที่สาม สองบวกด้วยศูนย์เท่ากับเท่าไหร่สองบวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าได้คำตอบหรือยังอ่านับเลยนับอ่าได้คำตอบแล้วนะคะสองบวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับสองนะคะอ่าต่อไปข้อที่สี่ สี่บวกด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สี่อ่าดูนะคะสี่บวกด้วยหนึ่ง สี่บวกด้วยหนึ่งได้เท่ากับอ้าวนับค่ะนับได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าได้คำตอบแล้วนะคะสี่บวกด้วยหนึ่งได้เท่ากับห้าอ่าต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะศูนย์บวกด้วยศูนย์ข้อที่ห้า ศูนย์บวกด้วยศูนย์ได้เท่าไหร่คะได้คำตอบหรือยังอ่าได้แล้วนะคะศูนย์บวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับ ศูนย์นะคะอ่าได้คำตอบ ทั้งห้าข้อแล้วครบแล้วนะคะ อ่าทีนี้ คุณครูจะลบคำตอบนะคะแล้วให้นักเรียนเติม แต่ละข้อเติมคำตอบลงไปเหมือนเดิมนะคะอ้าวลบ อ่ะ ทีนี้เมื่อลบคำตอบเสร็จแล้วให้นักเรียนเติมคำตอบแต่ละข้อนะคะเหมือนเดิมนะคะ อ่าสำหรับการบวกในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเติมคำตอบและอย่าลืมส่งคำตอบมาให้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะคุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกับคุณครูลำดวนใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว บอกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตาหนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว บอกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตาหนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ